อาคารจอดรถที่นครนิวยอร์กพังถล่มและมีคนเสียชีวิต1คนค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์บันทึกภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากอาคารจอดรถสูง 4 ชั้นในย่านโลเวอร์แมนฮัตตันที่นครนิวยอร์กของสหรัฐพังถล่ม จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย1คนบาดเจ็บอีก5คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้หุ่นยนต์และโดรนในภารกิจค้นหาผู้ประสบภัยหลังจากสั่งถอนกำลังเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตภายในอาคารเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากตัวอาคารยังคงทรุดตัวลงเรื่อยๆเจ้าหน้าที่เชื่อว่าไม่มีใครหลงเหลืออยู่ภายในอาคารแล้ว ข้อมูลจากนครนิวยอร์กชี้ว่าอาคารจอดรถแห่งนี้เคยละเมิดกฎหมายทั้งหมด 45 ครั้ง ในจำนวนนี้ 25 ครั้งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2003 เป็นต้นมาส่วนใหญ่เป็นปัญหาเกี่ยวกับลิฟต์ของอาคาร ผู้เห็นเหตุการณ์ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพในขณะที่มีคนใช้ผ้าปูเตียงผูกเป็นเชือกเพื่อปีนหนีออกทางหน้าต่างของโรงพยาบาลฉางเฟิงในกรุงปักกิ่งก่อนที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเพื่อควบคุมเพลิง เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 29 คนในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาล 26 คน มีคนบาดเจ็บ 39 คนถือเป็นหนึ่งในเหตุเพลิงไหม้ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ 20 ปีของกรุงปักกิ่ง ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุเพลิงไหม้ไปแล้ว 12 คนในจำนวนนี้มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลและตัวแทนบริษัทรับเหมาตกแต่งภายในรวมอยู่ด้วย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเหตุเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากประกายไฟในระหว่างการซ่อมแซมภายในอาคารและการก่อสร้างศูนย์ผู้ป่วยในค่ะ สมาคมโรงพยาบาลเอกชนมาเลเซียออกแถลงการเรียกร้องให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยในสถานที่ที่มีคนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากควรเว้นระยะห่างและใช้มาตรการอื่นๆร่วมด้วยเพื่อป้องกันโควิด -19 การขอความร่วมมือในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากมาเลเซียเผชิญกับการระบาดระลอกใหม่ ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียระบุว่าในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 87.5 ค่ะ